สวัสดีครับพอดีผมเคยได้รับคำถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันเกี่ยวกับการทำ intro ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะมาทำกันสนุกสนุกแล้วกัน ซึ่งมันคงจะเรียกว่า intro สีน้ำหรือ intro หมึกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเริ่มใน Photoshop ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อเตรียมพวกภาพตัวละครต่างๆของเรา ก่อนที่จะเอาไปทำเป็น motion graphic ใน After Effects ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพแรกที่ผมเอามาใช้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะ die cut ตัวละครของเราออกมาก่อน ซึ่งจะใช้พวก Pen Tool ก็ได้นะครับหลายๆท่านก็น่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ Pen Tool เพื่อแบบตัดอะไรออกมาจาก background หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่า ในกรณีนี้ภาพนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับ ในการที่จะให้ตัวเครื่องมือ Auto Select ของ Photoshop เนี่ยทำงานนะครับ แล้วก็ไปที่ Select นะครับ แล้วก็ไปที่ Subject ปุ๊บ มันก็จะคำนวณอัตโนมัติว่าอันไหนที่เราต้องการจะเลือกซึ่งมันก็ทำงานได้ค่อนข้างดี เพราะว่าภาพนี้ค่อนข้างง่ายนะเป็นภาพตัวละครชัดๆ แล้วก็background เบลอๆ มันค่อนข้างฉลาดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเราให้ Photoshop เลือกปั๊บแล้วเนี่ยเราก็มากดที่ตัว mask นะครับ มันก็จะสร้าง mask ขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นเฉพาะตัวละครเรา แล้วเดี๋ยวผมก็จะลบไอ้ตัว shape layer ทิ้งออกไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราจะสามารถเซฟอันนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะอยากให้แบบว่ามี texture กระดาษหรืออะไรสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับธีม intro สีหมึกหรือว่าสีน้ำของเรานะผมก็ไปหาพวกแบบ texture กระดาษมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ในพวกสต็อกเว็บไซต์ฟรีก็เอาเข้ามาใส่นะครับ ซึ่งไอ้พวก texture กระดาษอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ถ้าจะเอาของฟรีก็ไปตามพวกเว็บไซต์ Unsplash ก็ได้นะครับ หรือว่า Pexels นะครับ หรือว่า Pixabay ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ละกันนะเผื่อจะเอาไปจริงๆมีภาพเยอะแยะมากมายนะครับ จะเอาเป็นภาพอะไรเลยก็ได้ ภาพเมือง ภาพคนนะครับ ภาพตำรวจนายนี้เนี่ยผมก็เอามาจาก <coughs> เว็บไซต์ Unsplash เหมือนกันนะครับ ซึ่ง <coughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยน ไอ้ blending mode เนี่ยของ layer กระดาษเนี่ยเป็น hard light แล้วกันนะครับปุ๊บนะครับ ก็จะได้เหมือนเป็นแบบ เหมือนภาพตำรวจอยู่บนกระดาษอะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจจะใช้ curve effect นะครับเพื่อเพิ่ม contrast ให้ภาพของเราสักนิดนึงนะครับอาจจะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะ copy mask ของเรานะครับจาก layer ตำรวจเนี่ยนะครับ copy ไปที่ layer กระดาษจะได้ตัดกระดาษส่วนที่เหลือเนี่ยทิ้งออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะกดปุ่ม alternate นะครับ alt ถ้าเป็น Mac น่าจะเป็น option นะครับ กดค้างไว้แล้วคลิกซ้ายแล้วก็ลาก mask ขึ้นมานะครับ copy mask ขึ้นมาด้วย ก็จะได้ตัดกระดาษส่วนที่เหลือไปนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมก็จะ crop นะครับ crop ภาพของผมเนี่ยอาจจะ crop เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ aspect ratio ก็1คูณ1นะครับ แล้วก็เอาขนาดสักแค่แบบพอดีกับตัวละครของเราก็ได้นะครับ อะไรสักประมาณนี้นะครับ crop ปุ๊บ นะครับทีนี้เราก็จะ export ภาพอันนี้ของเราออกไปเนี่ยเป็น PNG นะครับ ก็ไปที่ File นะครับ แล้วก็ export แล้วก็อาจจะ save for web เป็น legacy ก็ได้นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก JPEG เนี่ยเป็น PNG 8 นะครับ แล้วก็กด save ปุ๊บ แล้วก็ save ไปที่ไหนเลยก็ได้ในเครื่องของเรานะครับ มันก็จะ save เป็นภาพ PNG ไว้เตรียมพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้เนี่ยกับภาพอีกสัก 2 ภาพแล้วกันจะได้มีตัวละคร 3 ตัวนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปใน After Effects เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปทำอันนั้นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน After Effects กัน โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ใน After Effects กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้เอา Asset หรือว่าสิ่งของเนี่ย5อย่างเนี่ยเข้ามาในตัว After Effects ด้วยนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวภาพตำรวจให้เรา die cut ไปเมื่อสักครู่นี้ เราก็จะมีเวอร์ชัน2 ที่ผมก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันเลยใน Photoshop เพื่อตัด die cut ออกมานะครับ แล้วก็มีตำรวจคนที่3นะครับ จริงๆ สมมุติถ้าเราจะทำเนี่ยจะทำเป็น 10 คนหรือว่า 20 อะไรเลยก็ได้ก็แล้ว แต่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆก็เลยทำให้ดูคร่าวๆสัก 3 อันนะครับ และอีก 2 อย่างเนี่ยก็จะมี texture กระดาษที่ผมก็เอาเข้ามาเผื่อไว้ ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้หรือเปล่านะครับ เราก็จะมีตัววิดีโอหมึก ซึ่งวิดีโอหมึกเนี่ยก็จะเป็นตัวสำคัญเลยในการที่จะใช้เพื่อเปิดเผยหรือว่ารีวิวพวกตัวละครของเรานะครับ อย่างตอนแรกมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับ ก็ยังมองไม่เห็นตำรวจของเรา ทีนี้พอหมึกมันกระจายออกมาเนี่ย ตรงไหนก็ตามที่หมึกมันกระจายไปถึงเนี่ย มันก็จะเปิดเผยให้เห็นตัวละครของเรานั่นเอง ซึ่งวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมก็ไปเอามาจากเว็บไซต์ที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเว็บไซต์Pexels ซึ่งจะมีพวกทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอสต็อกฟรีด้วยให้ใช้ทำอะไรเลยก็ได้แม้แต่ทำงานนะครับ ซึ่งที่ถ้าผมอ่านตัวอะไร user license agreement ล่าสุดเนี่ยก็คือแบบใช้ commercial ก็ได้เหมือนกันก็เอาไปใส่ในงานได้นะครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์ Pexels กับ Pixabay เนี่ยจะมีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ แต่ว่าตัว Unsplash เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่ภาพนิ่งอย่างเดียวโอเค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตัวหมึกเนี่ยที่เราจะใช้เพื่อเปิดเผยตัวละครของเราก่อนละกันนะเพราะนั้นเดี๋ยวผมก็จะสร้าง composition ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น composition new composition นะครับ แล้วก็อาจจะตั้งชื่อว่า matte ละกันนะครับ matte เพื่อแบบว่าเอามาเป็นตัวที่เปิดเผยตัวละครของเรา แล้ว aspect ratio เนี่ยก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ resolution ไม่ต้องสูงมาก เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องของเรามันจะหนักเกินไปนะครับ ความยาวก็สัก 20 วินาทีก็พอนะครับ แล้วก็กดโอเคปุ๊บทีนี้ผมก็จะลากไอ้ตัววิดีโอหมึกเนี่ยของเราเนี่ยเข้ามาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ลองเล่นดู ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยเราก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ก็ถ้ากด S เนี่ยมันก็จะมีสเกลให้ขยับใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมคิดว่าอะไรประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่นี้ผมอาจจะต้องการให้พอหมึกมันกระจายออกมาเนี่ย นะครับ ให้มันมีทั้งข้างบนแล้วกระจายมาข้างล่างด้วย เพราะฉะนั้นผมก็จะ คลิกที่ layer video นะครับ กด Ctrl D นะครับ ตัวปุ่มที่มันเป็น CRTL นะครับ ขอโทษครับ CTRL นะครับ ถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command นะครับ ทีนี้ไอตัว layer ด้านบนเนี่ยผมก็กด R นะครับ ตัว R เป็น rotation แล้วก็หมุนมันสัก 180 องศานะครับสังเกตว่าตอนนี้มันจะมีทับกันอยู่นะครับ2 layer เพราะฉะนั้น layer ตัวบนเนี่ยผมจะเปลี่ยน blending mode เนี่ยเป็นตัว multiply นะครับปั๊บอันนี้เราก็จะเห็น ตัวหมึกของเราเนี่ยทั้ง 2 อันละเห็นไหมมันก็จะกระจายมาประมาณแบบนี้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหมึกเนี่ยมันวิ่งช้าไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาที่ตัว layer นะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ time แล้วก็ไปที่ time stretch นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก100เนี่ยเป็น 50 ก็พอนะครับ กดโอเคปุ๊บ แล้ว layer ด้านบนก็ทำเหมือนกันนะครับ time stretch แล้วก็ 50 โอเค ตอนนี้ถ้าลองดูเนี่ย มันก็วิ่งเร็วขึ้นแล้วนะครับ แต่นี้อีกนิดนึงนะครับก็คือว่า เดี๋ยวเวลาที่เราเอาไปใช้เนี่ยเพื่อเปิดเผยตัวละครเราเนี่ยตรงไหนที่เป็นสีขาวเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่ว่าสังเกตว่าตอนนี้ไอ้ background มันจะไม่สีขาวล้วนซะทีเดียวนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราเอาไปใช้ตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเห็นแบบตรงไหนที่เป็นสีขาวตรงนี้มันอาจจะเห็นตัวละครเราจางๆอยู่ ซึ่งผมไม่ต้องการอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือคลิกขวานะครับไปที่ new แล้วก็ adjustment layer นะครับแล้วใน adjustment layer เนี่ยผมจะไปที่ตัว effect นะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้ mouse wheel scroll เอามันก็จะมีแท็บหลายอันใช่ไหมครับไปที่ effect กับ preset แล้วก็เลือก curves นะครับ curves ก็เอามาใส่ที่ adjustment layer ปุ๊บ แล้วผมก็จะดึงให้สีขาวเนี่ยมันสว่างขึ้นนะครับมันจะได้สว่างแบบขาวจ้าไปเลยนะครับ จะได้มองไม่เห็นตัวละครเราเลย แล้วเราก็จะปรับสีดำก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการให้แบบหมึกมันทึบมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมเก็บไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ layer matte นะครับ ที่เราจะเล่นเพื่อใช้เปิดเผยตัวละครของเราและขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะทำให้ตัวละครแต่ละอันเนี่ยมันเริ่มเปิดเผยออกมา วิธีทำนะครับก็ง่ายๆ ก็กลับไปที่โปรเจกต์นะครับ ไป composition แล้วก็สร้าง composition ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าตำรวจนายที่1แล้วกัน police 1นะครับ แล้วก็ resolution ก็700คูณ700 เหมือนเดิม ยาว 20 วินาทีเหมือนเดิม ก็กดโอเคนะครับ ซึ่งเราก็ใน police 1เนี่ย ผมก็จะลากไอ้ตำรวจคนแรกที่ผมได้ die cut เอาไว้เข้ามานะครับ แล้วก็เพราะว่าตำรวจที่เรา die cut เนี่ย เรา die cut เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหมครับ composition ของเราก็เป็นสี่เหลี่ยม เพราะนั้นวิธีง่ายๆเลยก็คือคลิกขวาที่ layer นะครับ แล้วก็ไปที่ transform นะครับ แล้วก็บอกว่า fit to comp นะครับ ก็คือย่อขนาดให้มันพอดีกับ composition ของเราแค่นี้ก็เรียบร้อยละ ทีนี้เราก็เอาตัวไอตัว composition matte นะครับ ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นหมึกแบบกระจายออกมาจากบนและล่างเนี่ย เอามาใส่ไว้ด้านบนนะครับปุ๊บ จะลองเล่นดูเห็นไหมครับ มันก็จะมีหมึกกระจายอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนโหมดเนี่ยเป็น silhouette luma นะครับ ปุ๊บ นะครับ ปึ๊บ แค่นี้เองก็จะสามารถใช้ตัวไอ้ตัว matte ที่เราเป็นแบบภาพหมึกกระจายกระจายเนี่ยเพื่อมาเปิดเผยตัวละครของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เล่นดูปึ๊บ ซึ่งไอ้ภาพหมึกเนี่ยที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็สามารถใช้แบบหลากหลายก็ได้นะครับ อาจจะเป็นหมึกหยดนะครับ อาจจะเป็นหมึกพุ่งออกมาหรือจะใช้หลายๆอันผสมผสมกันก็ได้นะครับเราก็แค่เอามาใส่ไว้ในตัว composition matte ของเราเนี่ยนะครับจะมีหมึกกี่ layer ก็ได้นะครับ จะมีแบบอันนึงหยดตรงนี้ อันนึงหยดตรงนี้อะไรเงี้ยเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สามารถหาหมึกได้เนี่ยหาวิดีโอหมึกได้เนี่ยซึ่งจริงมันน่าหาได้อยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปในเว็บไซต์มันมีให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่สมมติหาไม่ได้เนี่ยผมก็เคยทำ tutorial ไว้ที่เป็นเหมือนแบบการสร้างหมึกกระจายเองใน After Effects เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบอกจริงๆเลยยังไงมันก็ไม่สวยเท่ากับเป็นวิดีโอที่ถ่ายมาจากหมึกจริงๆนะครับ และมันก็ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็เอาภาพหมึกเนี่ยแหละมาใช้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นกลับไปที่ police 1นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกันเนี่ยสำหรับทั้งตำรวจนายที่ 2 แล้วก็ตำรวจนายที่ 3 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่ composition new composition นะครับ หรือเราจะ copy composition นี้เลยก็ได้นะครับ copy ตำรวจที่ 1 นะครับ กด control D นะครับ มันก็จะเป็นตำรวจ 2 ใช่ไหมครับ พอเรา double click ขึ้นมาเนี่ยใน composition police 2 เนี่ย มันก็จะเหมือนเดิมเลย มันก็จะมีตัวหมึก แล้วก็มีตำรวจของเราอยู่ใช่ไหมครับ แต่นี้เราก็แค่ลบตำรวจนายนี้ของเราออกไป แล้วก็เอาตำรวจ นายที่ 2 ที่เรา die cut ไว้เนี่ย เอาเข้ามาใส่ข้างล่างแทนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม คลิกขวาไปที่ transform แล้วก็ไปที่ fit to comp นะครับ ให้มันเต็มจอเหมือนเดิม แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ปึ๊บ แค่นี้เองก็ตำรวจของเราก็เปิดเผยร่างแล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ ขยับหมุนไอ้ตัวหมึกของเราได้เหมือนกันนะครับ เพื่อสมมติถ้าเราไม่ต้องการให้ลวดลายมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็ไปกด R แล้วก็ ให้มันหมุนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับปึ๊บอาจจะขยายหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ไอ้พวกนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ มันไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะได้แบบพุ่งเข้ามาจากข้างๆบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่เหมือนกันเป๊ะทุกอันนะครับ แล้วก็ เราก็ไปทำเหมือนเดิมกับตำรวจนายที่3ด้วยก็ composition new composition นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตำรวจอุ้ยขอโทษลืมไป ถ้าทำแบบ copy เลยง่ายกว่านะครับ ก็ไปที่ตัว composition police 2 นะครับ กด control D นะครับ หรือ command D ที่ใช้ Mac แล้วก็ double click เพื่อเปิด police 2 3 ออกมานะครับ แล้วก็ลบ ไอ้ตัวนี้ออกไป แล้วก็เอาตำรวจนายที่ 3 ที่เราได้คัดเอาไว้ปุ๊บเอามาใส่ใช่ไหมครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่ transform fit to comp มันก็จะได้ใหญ่เต็มจอพอดีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่บางทีก็เช็คนิดนึงว่าเวลาที่หมึกมันพุ่งเข้ามาเนี่ย มันพุ่งเข้ามา จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันจะตกขอบไปนิดนึงใช่ไหมครับ เราก็อาจจะต้องขยายหมึกของเราเนี่ย ให้มันเต็มจอไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันตรงนี้มันจะเห็นแบบขอบเสื้อของ นายตำรวจอยู่ใช่ไหมแล้วขยายให้หมึกมันเต็มมันจะได้ทับไม่หมดใช่ไหมครับเสร็จแล้วเวลาหมึกมันกระจายออกมาเนี่ยมันถึงจะเห็นนะครับ ปึ๊บ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ โอเคตอนนี้เราก็ทำการเปิดเผยตัวละครของเราทั้ง3ตัวเนี่ย ครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาทั้ง3 composition เนี่ยนะครับทั้งตำรวจนายที่1ตำรวจนายที่2แล้วก็ตำรวจนายที่3ที่แบบเป็นหมึกกระจายออกมาเนี่ยเอาไปรวมกันใน composition หลักของเรา composition เดียว การสร้าง composition หลักนะครับก็เหมือนเดิมเลยไปที่ composition แล้วก็ไปที่ new composition นะครับแล้วก็อาจจะตั้งชื่อว่า main ละกันนะครับคราวนี้เราไม่ต้องการความละเอียด700 x 700ละเราต้องการให้มันแบบเป็น full HD นะครับหรือ 4K ก็ได้แล้วก็มากดตรง preset นะผมอาจจะใช้ HDTV 1080 25 นะครับก็คือ full HD ที่ 25 เฟรมต่อวินาทีนะครับปึ๊บ แล้วความยาวก็20 วิเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่อันนี้สมมุติถ้าไปทำกันก็แล้วแต่เลยก็กดโอเคปึ๊บนี่ก็ได้ composition หลักของเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใน composition หลักเนี่ยผมก็จะเอาไอ้ composition ตำรวจนายที่1นายที่2นายที่3เนี่ยเข้ามาใส่ไว้ใน composition นี้รวมกันไว้หมดเลยนะครับปึ๊บแล้วก็ปึ๊บนะครับแต่ที่ลองเล่นดูเนี่ยตอนนี้มันก็จะเหมือนแบบซ้อนกันไปหมดเลยนะครับมีทั้งตำรวจนาย1นาย2นาย3ก็จะมั่วไปหมดนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยก็คือเราต้องการให้มันเป็นเหมือนมีความเป็น3มิติใช่ไหมครับอันนี้คือจินตนาการว่าสมมุติถ้าเรามีตุ๊กตาอยู่3ตัวเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยแล้วเราเอามาตั้งเรียงกันเนี่ยอาจจะมีตัวแรกเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้สุดใช่ไหมครับตัวที่2อาจจะไกลไปหน่อยตัวที่3อาจจะออกไปไกลสุดเลยเวลาเราเอากล้องถ่ายเนี่ยสมมติถ้าเราโฟกัสที่ตัวแรกเนี่ยไอ้ตัวที่2ที่กับตัวที่3ที่มันตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเบลอๆหน่อยใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการจะทำนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะ วิธีการจำลองเนี่ย ความเป็น3มิติเนี่ยใน After Effects เราก็แค่สามารถมาที่ Layer นะครับแล้วก็มากดตรงนี้เลยที่มันเป็นกล่องเหมือนกล่องสามเหลี่ยมนะครับเป็น 3D Layer คือเปลี่ยน Layer เนี่ยให้มันเป็น Layer 3มิตินะครับซึ่งเราก็กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ตอนนี้ถ้าเรากดตัว P เนี่ย position เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีแกน x แกน y นะครับก็คือซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงแต่ตอนนี้มันจะมีแกนที่3ก็คือแกน z ก็คือความใกล้นะครับใกล้เข้ามาแล้วไกลออกไปด้วยนะครับสมมุติถ้าผมปิดไอ้3มิติเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีแค่ขยับซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงนะครับแต่ผมเปิดโหมด3มิติเนี่ยมันก็จะมีความไกลด้วยนะครับก็คือเราสมมติ z เนี่ยนะครับผมดันให้มันไกลออกไปนะครับยิ่ง z เป็นบวกมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งออกไปไกลเท่านั้นถ้ายิ่ง z ติดลบอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งมาใกล้นะครับเห็นมาอยู่ข้างบนอันอื่นนะครับ ปึ๊บเพราะฉะนั้นโอเคตอนนี้เรามีความใกล้ไกลแล้วนะครับอันต่อไปที่เราต้องการเนี่ยก็คือความหน้าชัดหลังเบลอของเวลาที่เรากล้องมาถ่ายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะสร้างกล้องเนี่ยใน After Effects ขึ้นมานะครับก็คลิกขวาแล้วก็ไป New นะครับแล้วก็ไป Camera นะครับมันก็จะมีกล่องนี้ขึ้นมาว่าเอ้ยเราต้องการกล้องของเราเนี่ยให้แบบใช้เลนส์ระยะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถตั้งได้ตามใจชอบเลยนะครับจะใช้ preset ก็ได้ว่าจะใช้สัก 80 200มิลลิเมตรไปเลยก็ได้นะครับ เอาแบบเลนส์ซูมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ f stop เนี่ยก็จะตั้งไปก่อนก็ได้นะครับ แต่เราไอ้พวกเนี้ยเราสามารถไปเปลี่ยนได้ที่หลังหมดนะครับ f stop สมมุติอาจจะเอาแบบ2 f 2.8 แล้วกันนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปปุ๊บ มัน auto save ให้แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บเอากล้องมาไว้ข้างล่าง แต่จริงๆก็ไม่สำคัญหรอกว่าไว้ข้างบนหรือข้างล่างใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราลองขยับกล้องของเราดูเนี่ยนะครับ สมมุติถ้าผมกดตัว P นะครับ เราก็ขยับกล้องเราดูเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าผมขยับแกน Z ให้มันกล้องไปใกล้ขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้าไปใกล้ขึ้น ถ้าเกิดขยับให้มันแบบว่าติดลบมากขึ้น มันก็จะถอยออกมานะครับอันนี้น่าจะเริ่มเห็นจินตนาการเริ่มจะพอเห็นภาพแล้วว่าเราจะทำแบบเหมือน intro ที่เราต้องการเนี่ยได้ยังไงนะครับ แต่ว่านิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็คือว่า ไอ้หน้าชัดหลังเบลอของกล้องเนี่ย มันจะ support แค่เวลาที่เราใช้ renderer เป็น Classic 3D นะครับ สมมุติถ้าเราไปใช้ Cinema 4D เนี่ย มันจะไม่ support หน้าชัดหลังเบลอนะครับ เพราะนั้นบางคนสมมุติถ้าลองไปทำดู แต่ว่าตั้งไอ้ renderer ไว้เป็น Cinema 4D เนี่ยบอกเฮ้ยทำไมหน้าชัดหลังเบลอมันใช้ไม่ได้สักทีนะครับ มันทำยังไงมันก็ไม่เห็นเบลอเลยนะครับ ก็คือลองมาเปลี่ยน renderer ตรงนี้เป็น Classic 3D ดูนะครับ ทีนี้ใน setting ของ Camera เนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมี Camera Option อยู่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Depth of Field ก็คือว่าต้องการมีเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอหรือเปล่า สมมุติถ้าเราปิดเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตมันก็จะชัดเลยนะครับ สมมุติถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีความหน้าชัดหลังเบลออยู่ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้โฟกัสกล้องที่ตัวละครไอ้3ตัวนี้เนี่ยไอ้ตุ๊กตุน3ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเบลอๆนิดนึงนะครับ อย่างสมมุติถ้าเกิดเรามาที่ตัว มันจะมีระยะโฟกัสอยู่focus distance นะครับ เราสมมุติเปลี่ยนมาเป็นแค่ 10 พิกเซลจากหน้ากล้องเนี่ยเห็นไหมโหมันเบลอจนแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ สมมุติถ้าผมเอาสัก3,000แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมมันก็เริ่มแบบเบลอเริ่มจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว สมมุติถ้าผมยิ่งเพิ่มระยะเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมครับยิ่งระยะ focus distance ใกล้เคียงกับระยะของไอ้ layer นี้จากกล้องเรามากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งชัดเท่านั้นนะอย่างสมมติถ้าเกิดผมลองดูง่ายๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไอ้ตำแหน่งของตำรวจนายที่1เนี่ยแกน Z เนี่ยคืออยู่ที่0ใช่ไหมครับส่วนตำแหน่งของกล้องเราเนี่ยมันคือประมาณติดลบประมาณ 10,000นะครับสมมุติผมขยับกล้องมาที่ติดลบ 10,000นะครับ ก็แสดงว่ากล้องของเราเนี่ยนะครับติดลบ 10,000ไอ้ตำรวจนายที่1เนี่ยอยู่ที่0เพราะนั้นความห่างก็คือ 10,000 ใช่ไหมครับเพราะนั้นสมมติถ้าผมปรับระยะโฟกัสของกล้องให้เป็น 10,000เนี่ยไอ้ตัวตำรวจนายเนี่ยก็จะชัดแจ๋วเลยนะครับเพราะนั้นสมมติ10,000พิกเซล ปุ๊บเห็นไหมครับตัวละครเราก็ชัดแจ๋วเลยเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไอ้ตัว layer 3อันเนี่ยมาตั้งเรียงกันนะครับแล้วก็ทำการโฟกัสกล้องแล้วขยับกล้องไปมาเนี่ยให้ได้เหมือนภาพ intro ที่ต้องการนะครับก็คือมีการที่กล้องมันจะค่อยๆแบบว่านะครับขยับเข้าไปหรือว่าขยับออกมาอะไรอย่างนี้วันนั้นเดี๋ยวเราลองมาทำกันดู จากที่ดูเนี่ยผมคิดว่าผมต้องการให้ตำรวจนายที่3นะครับที่เป็นสุภาพสตรีท่านนี้นะครับอยู่ข้างหลังสุดนะครับเพราะนั้นผมก็กดตัว P ก็ได้นะครับก็จะมี position ก็เอาให้ห่างออกไปสัก800พิกเซลแล้วกันนะครับให้ไปอยู่ข้างหลังสุดนะครับแล้วก็อาจจะมาทางซ้ายหน่อยนะครับก็ปรับแกน x นะครับแล้วก็อาจจะปรับแกน y ให้ลงมาสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับส่วนระยะของกล้องเนี่ยเราอาจจะเริ่มที่สักติดลบ 3,000 แล้วกันนะครับอุ้ยอันนี้อาจจะใกล้ไปนะครับสักติดลบ 7,000 อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคงเห็นพอเห็นหลักการคร่าวๆแล้วหรือว่าเห็นหลักการแหละใช่ไหมครับแต่ว่าไอการที่เราจะมาปรับจูอะไรเนี่ยไอตรงนั้นแหละจะเป็นตรงที่เสียเวลานะครับจริงๆมันไม่มีอะไรเลยแค่เอาไอ้3 layer เนี่ยไปตั้งที่ระยะ แบบห่างออกไปที่แตกต่างกันนะครับอันนึงอาจจะใกล้อันนึงอาจจะใกล้อะไรอย่างนี้แล้วเราก็ขยับกล้องแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าไอ้ตอนจูนว่าแบบจะให้กล้องมันอยู่ระยะแค่ไหนให้ตัวนี้อยู่ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะเสียเวลาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาจัดกันดูนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะให้ตำรวจสุภาพสตรีท่านนี้อยู่สัก ตำรวจห่างออกไปสัก อะไรประมาณขนาดนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตำรวจนายที่2อาจจะให้ห่างออกไปสักผมกดตัว P นะครับห่างออกไปสักอาจจะสัก500อะไรอย่างนี้นะครับ ตำรวจสุภาพสตรีห่างออกไปสัก1,000นะครับ แล้วก็เอาตำรวจที่เป็นคนนี้เนี่ย มาอยู่สัก ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือจะบังตำรวจสุภาพสตรีอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตำรวจนายสุดท้ายเนี่ยอาจจะให้อยู่ที่0เลยแล้วกันนะครับก็คือแกน Z เนี่ย0ใช่ไหมครับคนที่2เนี่ยห่างออกไป500คนที่3ห่างออกไป1,100นะครับก็เรียงกันกำลังพอดีแล้วก็มาอยู่ทางด้านขวาสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ ปรับแกน Y ให้ลงมานิดหน่อยนะครับ ส่วนตำรวจอันที่2นี่ผมอาจจะขยับให้มาอยู่ตรงกลางสักอุ้ยนะผิดแกนนะครับไปขยับแกน Y ต้องขยับแกน Z ให้มาอยู่อะไรสักประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตำรวจนายแรกอาจจะขยับมาสักหน่อยให้มันทับๆกันเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งเวลาไปทำจริงๆก็แล้วแต่เลยนะครับสามารถเรียงได้ตามใจชอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกที่ผมต้องการให้กล้องเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะแบบสมมติอาจจะใกล้สักประมาณนี้ใช่ไหมครับ ใกล้สักประมาณติดลบ 5,000 แล้วกัน ใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ค่อยๆขยับออกมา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 อยู่สักประมาณ สมมติประมาณนี้แล้วกันประมาณติดลบ 7,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ระยะคร่าวๆแล้วที่จะขยับกล้องนะครับก็คือเริ่มที่ติดลบ 5,000 แล้วก็ค่อยขยับมาที่ ติดลบ 7,000 ใช่ไหมครับเพราะนั้นตอนที่ติดลบ 7,000 เนี่ยผมก็อาจจะต้องการให้มันโฟกัสที่ตัวละครตัวหลักตรงนี้นะครับแล้วก็ตำรวจ2นายเนี่ยก็คือก็จะเบลอๆไปเพราะนั้นถ้าผมลองกะระยะกล้องเนี่ยนะครับติดลบ 7,000 ไปที่ตำรวจนายที่1เนี่ยที่อยู่ที่0เนี่ยก็คือระยะโฟกัสก็ควรจะเป็น 7,000 ใช่ไหมครับเพราะนั้นผมก็จะไปเปลี่ยนที่ตัว Focus distance นะครับเป็น 7,000 ตำรวจนายนี้ก็จะชัดแจ๋วเลยนะครับ แต่ว่าอีก 2 นายเนี่ยก็จะมีเบลอนิดนึงเห็นไหมครับอันนี้อยู่ห่างไปหน่อยก็จะเบลอเพิ่มขึ้นนิดนึง และตำรวจนายนี้อยู่ไกลสุดเลยก็จะเบลอมากสุดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มความเบลอได้ด้วยนะครับ สมมุติถ้าเกิดเราเปิด aperture ให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยก็เหมือนกล้องจริงนะครับ ยิ่งเปิดหน้าเลนส์ใหญ่แค่ไหนเนี่ยความชัดตื้นชัดลึกมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าผมเพิ่มเป็นแบบ สัก 600 พิกเซลเลยเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตเห็นว่าตำรวจนายที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยมันจะยิ่งเบลอเยอะเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราต้องการจะแบบความชัดตื้นชัดลึกมากแค่ไหนนะครับ แต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้ตัวทุก layer เนี่ยมันจะเหมือนแบบเปิดเผยขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ซึ่งเรานั้นคือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการให้แบบตำรวจนายนี้เห็นก่อนเสร็จแล้วค่อยเห็นนายนี้ค่อยเห็นนายนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขยับไอ้ตำรวจคนที่2เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีแบบเป็น track อยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือตอนเริ่ม track เลย ตอนเล่นมายังมองไม่เห็นแล้วเสร็จแล้วหมึกมันก็จะเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นผมก็จะขยับมาให้มันเริ่มเล่นสักแบบเถิบมานิดนึงใช่ไหมครับแล้วตำรวจนายหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนสุดท้ายเลยก็ให้แบบเห็นคนสุดท้ายเลยใช่ไหมครับงั้นถ้าลองเล่นดูเนี่ย ปึ๊บ ตอนแรกก็จะเห็นตำรวจนายหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เห็นตำรวจนายสองแล้วสุดท้ายก็เห็นตำรวจนายที่3ใช่ไหมครับอันนี้อาจจะขยับมาอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับ ทีนี้ พอเราแบบทำให้มันเหลื่อมกันแล้วเนี่ยก็ให้เห็นทีละนายแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการขยับกล้องของเรานะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเฟรมจบของเรานะครับก็คือกล้องมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็โฟกัสที่ตำรวจนายนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไปที่ camera แล้วก็ตรงไอ้ที่มันเขียนว่า position เนี่ยมันก็จะมีนาฬิกาจับเวลาใช่ไหมครับผมก็จะสร้าง keyframe ไว้ก่อนอันหนึ่งใช่ไหมครับเสร็จแล้วผมก็จะขยับไอ้ตัวเนี้ย playhead เนี่ยมาที่ตอนประมาณเริ่มต้นใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็ ขยับกล้องเนี่ยนะครับ ให้ตอนเริ่มเนี่ยมันอาจจะแบบใกล้สักประมาณแบบขนาดนี้เลยใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันก็จะสร้าง keyframe อัตโนมัติขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสมมติถ้าตอนนี้เราลองเล่นดูเนี่ยมันก็จะขยับ จากตำแหน่งนี้นะครับแล้วค่อยขยับถอยออกมานะครับแล้วก็ถอยออกมาจนเห็นตำรวจนายสุดท้ายแล้วก็มาหยุดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นเฟรมจบของเรานะครับซึ่งแน่นอนไอ้ keyframe อันเนี้ยผมต้องการให้มันเริ่มขยับนั่งกับต้นแบบต้น composition เลยนะครับผมก็จะลาก keyframe นี้มานะครับก็คือมาให้กล้องมันเริ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะครับ มันจะขยับถอยหลังมาเรื่อยๆปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็ถอยมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ถอยมาปุ๊บจนเห็นตำรวจนายสุดท้ายนะครับซึ่งเวลาหยุดเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการให้มันหยุดชะงักแบบ ขยับมาแล้วก็ปึ้งหยุดเลยนะครับอย่างสมมติถ้าลองเล่นดูตอนนี้เนี่ย เห็นไหมครับขยับมาปุ๊บมันหยุดแบบแรงไปหน่อยนะครับผมก็มา highlight keyframe ตัวนี้คลิกขวาแล้วก็ไปที่ keyframe assistant นะครับแล้วก็ไปที่ ease in นะครับก็คือค่อยๆมาหยุดแบบช้าๆนะครับสมมุติถ้าตอนนี้ลองเล่นดูเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะค่อยๆแบบว่า วิ่งมาแล้วก็ ค่อยๆช้าลงก่อนที่จะหยุดนะมันจะไม่แบบมาถึงหยุดตึ้งแบบเมื่อกี้ละ โอเคนะครับหลักๆมันก็เท่านี้เองนะครับวิธีการแบบว่าทำ intro สไตล์นี้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยไอ้ตรงที่มันจุกจิกก็คือการที่เอาพวกตัวละครแต่ละอันของเราไปตั้งไว้ในตำแหน่งต่างๆแล้วก็การมาทำ keyframe ให้กล้องของเราเนี่ยขยับอย่างที่เราต้องการเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมก็แค่ขยับกล้องแบบจากเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาใช่ไหมแต่จริงๆในความเป็นจริงเนี่ยจะสามารถแบบขยับจากซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลังอะไรเลยก็ได้นะครับแม้จะหมุนกล้องก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยที่อาจจะทำนิดนึงก็อาจจะแบบใส่ texture เข้าไปใน background สักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ไปเอาไอ้ตัว texture กระดาษที่เราเข้ามาไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับเอามาไว้ข้างหลังสักนิดนึงนะครับpaper texture นะครับมาไว้ข้างหลังสุดเลยแล้วก็อาจจะลดขนาดมันสักนิดนึงนะครับก่อนอื่นผมจะ rotate มันก่อนนะกด R แล้วก็ rotate สัก90องศานะครับแล้วก็ลดขนาดมันสักนิดนึงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ สมมติถ้าลองเล่นดูเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคอมก็จะเริ่มช้าลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์เยอะไปหน่อยก็จะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณแบบนี้นะครับเสร็จแล้วถ้าเราต้องการให้ตัวละครของเรามันแบบ blend เข้าไปกับ background ได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เหมือนใน Photoshop เลยนะครับผมก็จะมาที่ blending mode นะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ overlay ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น hard light หรือว่า soft light อะไรอย่างนี้เนี่ยก็แล้วแต่หมดเลยนะครับสมมติถ้าเราต้องการให้มันแบบ blend เข้าไปเยอะหรือว่าจะเป็น multiply ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้หรือว่า darken ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับผมว่า darken เนี่ยผมว่าสวยดีนะครับ ให้มันแบบว่าเหมือนอยู่บนกระดาษจริงๆนะครับ แล้วก็ตำรวจนายที่3ก็ darken เหมือนกันนะครับปึ๊บให้มัน blend แบบเข้ากันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลองเล่นดูสักนิดหนึ่ง ปึ๊บ อะไรประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่ง background ข้างหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นอะไรเลยก็ได้นะครับจะไปเอา texture concrete มาใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเพิ่มแบบมี text แบบเขียนอยู่บนกระดาษอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเอาเป็นจริงๆจะเอาเป็นวิวเมืองแบบนิวยอร์กอะไรก็ได้นะครับเป็นตำรวจป้องกันนิวยอร์กอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนแต่ละคนก็แล้วแต่เลยว่าเราทำ intro แล้วไม่ได้ใช้คงไม่ได้ใช้ตัวละครตำรวจอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นแบบดาราหรือว่าเป็นตัวละครมาเวลก็ได้นะครับข้างหลังก็อาจจะเป็นแบบสัญลักษณ์แบบอเวนเจอร์อะไรประมาณแบบนี้โอ้รู้สึกว่าคลิปยาวเกินไปอีกแล้วนะครับ <laughs> ว่าพยายามทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ก็ยังช้าเกินไปอยู่ดีนะครับโอเคมาถึงจุดนี้เนี่ยก็คงเป็นพอเป็นแนวทางได้แล้วล่ะนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ intro อะไรประมาณนี้ว่าทำยังไงได้บ้างนะครับที่เหลือมันก็แค่ไปจูนจุดต่างๆให้ได้ตามที่ต้องการเท่านั้นเองนะครับซึ่งสมมุติถ้าไปทำกันเนี่ยผมเชื่อว่าทำออกมาได้อลังการกว่าที่ตัวอย่างที่ผมทำในวันนี้อย่างแน่นอนครับยังไงก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างแล้วกันนะครับแล้วก็ตอบคำถามที่ได้ส่งเข้ามานะครับยังไงวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วครับก่อนที่คลิปจะยาวไปกว่านี้